สวัสดีค่ะ นามปากกาว่าโซวี่นะคะ หรือชื่อเล่นว่าซวงค่ะ ก็เราเป็นนักวาดภาพประกอบเนาะ โดยงานวาดของเราอาจจะเป็นงานฉากหลัง background เป็นหลักค่ะ ผลงานที่ผ่านๆมาที่ได้ทำก็จะมีได้ร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่น มี To the World มีบริษัท J Creation ก็จะทำภาพประกอบเกมเป็นหลักทั้งเกมมือถือ แล้วก็เกมที่เล่นกันในคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ภาพที่ทำฉากหลังเลยนะ ก็คือเคยทำของแอนิเมชันเรื่อง Toriko นักล่าอาหารค่ะ ที่ฉายรายสัปดาห์แล้วก็ movie ค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะพอจำกันได้นะ เผื่อใครแบบเคยดูเรื่อง Toriko กันมาบ้าง เดี๋ยวเราจะให้ดูงานเรารวมๆเนาะว่างานฉากหลังจริงๆแล้วแบบหน้าตามันเป็นยังไง งานอันเนี้ยก็เป็นภาพประกอบในเกมเนาะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำ background เอาไปทำอะไรได้บ้าง ให้ดูอันนี้ก่อน อย่างอันนี้ก็เป็นภาพประกอบหนังสือค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าภาพมันมีแบบท้องฟ้ามีทุ่งหญ้าเนาะพอจะแบบรู้ไหมว่าแบบภาพเนี้ยเส้นขอบฟ้ามันอยู่ที่ตรงไหนอ่ะให้ทุกคนลองแบบเดาเล่นๆกันเนาะอ่าอย่างภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างงานที่เอาไว้ประกอบฉากในเกมค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยมันมีเส้นขอบฟ้าหนูเห็นปะนิดนึง พอจะเดาออกไหมว่ามันอยู่แบบแถวๆนี้ อย่างรูปเนี้ยมันไม่มีท้องฟ้าแล้วอาจจะดูยากหน่อย แต่แบบน่าจะเห็นว่าเส้นนำสายตามันอยู่ราวๆนี้ อาจจะขีดเส้นไม่ตรงนิดนึง โอเค ให้ทุกคนแบบลองเดาๆดูเนอะว่าเออเส้นระดับสายตา เส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหน อย่างตัวอย่างอันเนี้ยก็เป็นภาพประกอบนิยายค่ะอ่าเนี่ยเห็นไหมเส้นขอบฟ้าอยู่ไหน เส้นขอบฟ้าอยู่นี่แถวๆนี้ชุบ แถวๆนี้เนาะอ่าอย่างรูปนี้เป็นภาพประกอบเกม เห็นปะท้องฟ้าอยู่นี่ เส้นขอบฟ้าอยู่แถวนี้อ่าอย่างนี้ก็เป็นภาพประกอบเกมเหมือนกันแต่เนี้ยก็เรามองไม่เห็นท้องฟ้าแล้วอาจจะแบบลองดูเนาะเส้นนำสายตาอยู่ไหนเนี่ยลองดูจากตู้ตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยเส้นนำสายตาอยู่แถวๆนี้ อ่า อ่าอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาพประกอบเกมเหมือนกันเนาะเป็นเกมมือถืออ่ะอันนี้เป็นภาพประกอบนิยายแล้วค่ะก็จะเห็นว่าเส้นขอบฟ้าอยู่ราวๆนี้เนาะ อย่างอันนี้ก็เป็นภาพประกอบหนังสือเหมือนกันเป็น how to ที่เราเขียนค่ะก็จะเห็นว่าเส้นขอบฟ้าอยู่ประมาณนี้อ่าสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่ได้อยากทำแบบฉากอย่างเดียวเนาะเอางานฉากไปทำอย่างอื่นได้ไหมก็เอาไปแบบใช้กับตัว character ที่เขียนได้เหมือนกันเนาะเขียน character ก็มีฉากนิดนึงจะได้ดูแล้วแบบสวยงาม อย่างในคลาสเนี้ยเราจะมาเรียนอะไรกันบ้างอ่าแน่นอนเลยเดี๋ยวเราจะต้องสอนเรื่องพื้นฐาน Perspective เนาะมี per สองจุด หนึ่งจุด สามจุดเนาะพอเพื่อนๆอ่ะมีแบบความรู้พื้นฐานแล้วอ่ะใน อี พี ต่อไปอ่ะเราจะลองให้ทุกคน ลองเขียนห้องเป็น Perspective หนึ่งจุดแบบง่ายๆกันค่ะ พอทุกคนแบบลองเขียนและเสร็จแล้วเนี่ยใน อี พี ถัดไปอ่ะเราก็จะสอนเรื่องการใช้เครื่องมือใน Photoshop สำหรับลงสีห้องเนาะพอลงสีห้องเสร็จแล้วใน อี พี สุดท้ายอะค่ะ เราจะมาสอนเรื่องการลงน้ำหนักการใช้แสงเงาภายในห้องเนาะอันนี้ก็คือรวมๆที่ทุกคนจะได้เรียนภายในคลาสนี้นะคะสำหรับคลาสนี้จะต้องแบบมีพื้นฐานอะไรบ้าง หลักๆเลยเราอยากให้มีพื้นฐาน drawing บ้างนิดหน่อย มีความเข้าใจเรื่องแสงเงาบ้างค่ะ แล้วก็โปรแกรมหลักๆที่ใช้เลยนะ เราจะใช้ Adobe Photoshop ค่ะ ควรจะมีเมาส์ปากกาเนาะสำหรับไว้ลงสีงานเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น ถ้าใครไม่มีอ่ะก็อาจจะทำงานลำบากหน่อยเนาะ ก็แนะนำว่าให้มีดีกว่า สำหรับกลุ่มผู้เรียนนะคะ ขอแค่มีพื้นฐาน drawing เข้าใจแสงเงาใช้ Photoshop เป็นเหมือนกับที่บอกมาก็โอเคแล้วค่ะสำหรับคลาสนี้เรียน background แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง มันทำได้หลากหลายเลยเนาะอย่างที่เราบอกไปคือทำภาพประกอบหนังสือก็ได้ทำเกมก็ได้ หรือเอาไปทำแอนิเมชันก็ได้ หรือใครแบบเอ้ยไม่ได้อยากทำฉากหลังเป็นงานหลักอะไรเงี้ยก็ชอบวาดตัวละครเราก็เอาฉากหลังอ่ะไปใส่กับตัวละครของเราก็ได้เหมือนกันค่ะอ่าคิดว่าทุกคนน่ะน่าจะพอเห็นภาพรวมของคลาสแล้วเนอะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะไปสู่บทเรียนแรกกันเลยค่ะ